ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับเปลี่ยนผลทุก ห้าสิบ เวลใน Blox fruit จริงๆคลิปนี้มันน่าจะลงได้ สองสาม วันแล้วแต่ผมเผลอไปลบคลิปที่ตัดเสร็จแล้วนะ ก็คือยังไม่ได้ลงนั่นแหละ เปิดคลิปมาก็ไปฟาร์มอะคือตาย ก็ไปตีบอสต่อจาก อี พี ที่แล้วเลย โอเค easy แล้วก็หลังจากนั้นก็มาฟาร์มยาวๆเลยแบบยาวมาก ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเร่ง speed ให้ดู หลังจากฟาร์มเสร็จก็มาไอ้นี่ไปเปลี่ยนเกาะแล้วอะ คือมันเรียกเปลี่ยนเกาะไหมมันก็มีสะพานข้ามอยู่ แต่ก็นั่นแหละเรียกเปลี่ยนเกาะ ผมเรียกเปลี่ยนนะนะ เพราะว่ามันคนละมันคนละชื่อกัน ตรงนั้นมันชื่อ Kingdom of Rose ส่วนตรงนี้มันชื่อ Green Zone พอจะข้ามสะพานก็เพิ่งนึกได้ว่าปรับภาพชัดได้นี่หว่า ก็เลยไปปรับสักหน่อย คือคลิปที่แล้วผมก็ปรับภาพชัดใช่ไหม นั่นแสดงว่าคลิปนี้อัดก่อนไอคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่ามันลงหลังจากนั้น โอ้ นั่นแหละ ก็คือขี้เกียจตัด อัดไว้นานแล้วแหละคลิปนี้ แต่ว่าอัดไปนิดนึงอะ เพิ่งมาอัดต่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หลังจากนั้นผมก็มาฟาร์มกับมารีน ซึ่งทหารเรือคนนี้มันก็บอกให้เราไปตีทหารเรือ ฮะ ช่างมันแหละ หลังจากนั้นผมก็ใช้ผลแมกมา skill สุดท้าย โดยการต่อยขึ้นบนฟ้ารัวๆ แล้วก็หล่นลงมา เกือบตาย ปัก เอิมเรียบร้อย easy แล้วก็เดิน มันเรียกเดินนั่นแหละ เอือตาย โอ้หลังจากนั้นก็เร่ง speed ไปยาวๆเลย คือไม่รู้จะพูดทำไม เรียบร้อย อ่า เสร็จไปอีก quest นี่เพิ่ง quest แรกเองใช่ไหม โอ้โห ฟาร์มตั้งนาน มา ตอนนี้ผมก็เวลแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผมก็ใช้โค้ดนี่เดี๋ยวขึ้นให้เนี่ย ตรงนี้เลยตรงหน้าจอ คือเกมเมอร์โรบอทเขาแจกโค้ดอะนะ ถ้าใครอยาก โอ๊ย ถ้าใครอยากรู้โค้ดเพิ่มก็ไปติดตามช่องเขาได้ เกมเมอร์โรบอทอะ ไปเลย หลังจากนี้ผมก็คงฟาร์มยาวๆ เพราะมีคูณสองอยู่ คงไม่อยากเสียเวลาไปทำอย่างอื่นกันหรอก มัดแมกมาตูมผลแมกมาแบบโคตรแรงเลยนะ จริงๆ ไม่ได้โม้ นี่ค่ะเรียบร้อย ไปอีกหนึ่งตัว แต่ว่าแบบมอนที่นี่มันลากมารวมกันไม่ได้ มันแบบฟาร์มยากจริง one shot ยัยเขาไม่นึกว่าจะ one shot คือมอนมันเลือดเหลือประมาณเออ น้อย เลือดเหลือหกร้อยอ่ะ ดูจาก damage ที่ขึ้นเมื่อกี้ มา มัดแมกมา ดูเลือดลดเยอะอยู่ ตุ่ม คือตอนนี้ผมอยากได้ผลระเบิดนะ เพราะว่าผมเคยใช้อยู่ตอนที่มัน rework ใหม่ก็คือ damage มันโคตรแรง และ แรงพอๆกับผลแมกมาไอ้ skill สุดท้ายที่มันระเบิดตัวเองอะ damage มันแบบเป็นหมื่นเลย จ้ามัดแมกมา อ้าไม่ตาย มัดแมกมาของจริง เมื่อกี้มัดแมกมารัวๆมัดแกตโตลิงไง ไปฟาร์มต่อยาวๆเลย ซึ่ง ถ้าใครหวังว่าคลิปนี้จะแบบฟาร์มยาวๆก็ ก็คง เออ คือคลิปนี้ผมฟาร์มแค่แป๊บเดียวแหละ จะพูดแค่เนี้ย เพราะว่ามันขี้เกียจไงผลต่อไปมันไม่ดีอ่ะ ขอ spoil หน่อยละกัน แบบโอ้ แต่ก็คิดเอาเองละกันอย่าข้ามคลิปนี้นะขอร้อง เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ไง ตอนนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเท่าไหร่ เน้นๆฮะ โอ้โดนแยกฟาร์ม คือมันไม่เรียกแย่งฟาร์ม มันแค่มาตีมอนแล้วก็วิ่งหนีไปเลย ไม่รู้ทำไมมันไม่ฆ่าผมไปด้วย อ๋อ ลืมไปปิด พี วี พี อยู่ ฮึบ มันจะตายอยู่แล้ว นี่ บอกเลยว่าโคตร easy เดี๋ยวตัดไปเออตอนไหนสักตอนอะ ปิ้ง ซึ่งตอนนี้ก็เร่ง speed คลิปยาวๆ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนผลเลยแหละ คือแค่สองเวลไม่รู้จะพูดยาวดีไหม แต่ก็อยากพูดตอนเร่ง speed มั่ง คือปกติมันจะได้ยินเสียงแต่เสียงเพลงก็ไม่ได้พูดไง เดี๋ยวเสียงพูดมันน้อยเดี๋ยว มาตัวสุดท้าย ปังไม่ตายอีกเออ เวลเก้าร้อยไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็ได้เวลาเปลี่ยนผลแล้ว เราก็จะวาร์ปไปที่คาเฟ่เลย ฮึบ จะเดินทำไมเนี่ย ไปเลยไปสุ่มผลกัน มา ขอผลดีๆนะ ขอผลดีๆ ขอร้อง มีตังค์อยู่ล้านสี่เนี่ย ปัง หายใจเข้าลึกๆแล้วกินเข้าไป เฮ้ยผลมากๆก็ดีอยู่แล้วจะกินทำไมเนี่ย แต่ไม่โอ้ยแหลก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  ไปมาฟาร์ม skill แหลกนอก ปัง เห็น skill แล้วแบบอยากกินผลอื่นขึ้นมาทันใด เดี๋ยวผลหน้าผมเอาผลดีๆดีกว่านะ ซึ่งคลิปนี้คงอันนี้ผลสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่า ผลนี้มันไม่ดีไง จะฟาร์มต่อมันก็ลำบากชีวิต ฟาร์มแล้วท้อเลยอะ ท้อแบบท้อเหมือนลูกท้ออะ โอเคได้ skill สองเนี่ย มาเดี๋ยวรีวิว skill สองก่อน สปริง snipe อุ้ยปวดหัว damage มันก็แรงใช้ได้นิดนึง เออไม่โดนอีก แต่ระยะนี่มันใช้ไม่ได้เลย นกคือ แบง หาหลบได้ บะ หาหลบได้แบบรัวๆนี่ easy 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 อีกตัวหนึ่งละกัน อีกหลายตัวเลยแหละ quest มันเสร็จอีกนานเลย เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเร่ง speed หรือตัดนะ เดี๋ยวก็รู้เอง ตอนนี้เราก็ปลดล็อกท่าต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชื่อท่าว่า Spring Cannon ซึ่ง cannon มันก็น่าจะแปลว่าปืนใหญ่ใช่ไหม เดี๋ยวลองกดเลย หึ เดี๋ยวนะ ฮะ คือ damage มันก็แรงอยู่นะ แต่ว่ามันปืนใหญ่ตรงไหนอะ ช่างมันแล้วกันเร่ง speed ไป หลังจากเร่ง speed มาอย่างยาวนาน เราก็ปลดล็อก skill ที่มันควรจะเป็น skill บิน แต่มันเหมือน skill สองแต่มันเด้งได้ คือไม่ต้องรีวิวก็คงจะรู้กันอยู่ว่า เห็น skill สองน่าจะบ่อยพอ คือมันแค่แค่พุ่งแบบไม่ไม่ทำ damage ไม่ทำอะไรเลย ถ้าชนกำแพงมันก็เด้งไปเด้งมา คล้ายๆผลแสงแค่แบบ นั่นแหละ โอเค หลังจากนั้นผมก็มาฟาร์มกับมอนอีกตัวหนึ่งจนปลดล็อก skill สุดท้าย เดี๋ยวใช้ให้ดู Spring Emperor อืม ต้องใช้ห่างๆหน่อย ปัง มันก็จะเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมา damage ก็พอๆกับ skill สามนั่นแหละ ไม่ต้องใช้อะเอาง่ายๆผลเนี้ยมันไม่ควรใช้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งมา มา มาเด้งเล่นที่ มาเด้งเล่นที่ เออ มันเรียกว่าอะไรนะ สะพาน <laughs> ลืมภาษาไทยไปแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปไปไป จะมาเล่นทำไมเนี่ย เออ ขออีกรอบ ขออีกรอบ อยากให้มันแบบเด้งไปเด้งมา ดูเหมือนจะทำไม่ได้ โอเค หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มไปแบบยาวๆมาก จนใกล้จบคลิปแล้ว คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองขยับเมาส์ ก็ก็ก็คงรู้เองว่ามันจะจบคลิปอยู่แล้วเนี่ย เออ โอเค ปิดคลิปดีกว่า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด sub ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเผื่อคลิปใหม่ลงนะ ไปแล้ว bye